สวัสดีครับทีมงานหวานเจี๊ยบทุกท่านครับ เจอกันกับคนพัดทินเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ไม่ได้ตีผึ่งนะครับเก็บเห็ดไปก่อนนะครับพี่น้องมาเก็บเห็ดนะครับ นี่ เห็ดนางฟ้านะครับ เหลือนิดเดียวนะครับก้อนเก่าก็จะหมดแล้วครับ ก้อนมันเก่าแล้วนะครับพี่น้อง เดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งครับ คิดถึงน้องผึ่งครับช่วงนี้พายุเข้า ครับพี่น้องเออเห็ดนางฟ้าครับก้อนมันเก่าแล้วครับใกล้จะหมดแล้วสวยๆนะครับนี่ครับ ก็พอได้อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูคอก คอกอื่นนะครับเดี๋ยวไปดูอีกคอกครับ นี่ครับนี่ก็เป็นฟาร์มเห็ดของทีมงานหวานเจี๊ยบนะครับ เก่าหมดแล้วครับรก หญ้าขึ้นหมดแล้วครับเห็ดนางฟ้านะครับ โอ้ยรกนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปดูคอกนี้ยังไม่ได้เข้า นี่ นี่ก็จะทำใหม่นะครับเพิ่งจะทำ ยังไม่เสร็จนะครับ มีเห็ดนางฟ้านะครับเห็ดขอนขาว เห็ด กระด้างนะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูคอกนี้ นี่ครับมันเก่าครับมันพังหมดแล้วครับแต่ก็ยังมีพอให้เก็บนะครับ วันละสี่ห้าโล ได้อยู่นะครับ นี่ครับโอ้เนี่ยพังหมดแล้วครับ พังหมดแล้วพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่ดอกดอกเดียว หมดนะครับเนี่ยก้อนพวกนี้มัน ได้หลายเดือนแล้วนะครับ หลายสี่ห้าเดือนนะครับ เล็มไปก่อนครับ ก็พอได้อยู่ครับ พอได้ไปตลาดอยู่ เล็ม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 มาครับ นี่ครับ มีสองฝั่งนี่ครับโอ้พังหมดแล้วครับพี่น้อง ไม่ได้เข้านานครับ นี่ครับ นี่ครับ โอเค นี่ ขนาดก้อนมันเก่าเลยนะครับพี่น้อง ก้อนเก่าพังหมดแล้วนะครับ ได้เข้ามานานครับโอ้นี่ครับ ออกเยอะอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับเอาขาดแม่งเอ้ย นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ดูนี่ครับ นี่ นี่ก็จะทำ <coughs> กระชิลือครับลือออกทำไมนะครับช่วงนี้ผึ่งไม่ค่อยได้ตีนะครับ ผึ่งไม่ได้ตีก็เก็บเห็ดไปก่อนนะครับนี่ นี่ครับ โอ้พี่น้องครับสวยๆครับ นี่ครับ เห็ดนางฟ้านะครับผ่านผึ้งนะครับ ครับ ฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดเซเว่นบานนานะครับ เซเว่นบานนา ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีก ฟาร์มหนึ่งคอกนึงครับ นี่ครับเมื่อกี้ เก็บแถวนี้นะครับ เก็บละซอยนี้ เดี๋ยวเก็บอีกซอยหนึงพี่น้อง เก็บเห็ดครับช่วงนี้เก็บเห็ดไว้ก่อนนะครับ โอ้ อันนี้ขี้เลื่อยนะครับขี้เลื่อยที่จะมาอัดก้อนเห็ดนะครับ พรุ่งนี้วันสองวันเดี๋ยวจะ ถ่ายวิดีโอให้ดูนะครับว่าวิธีการทำก้อนอัดก้อนทำยังไงนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดู นี่ครับขี้เลื่อยเก่านะครับ อ่าไม่ใช่ขี้เลื่อยเก่าขี้เลื่อยใหม่นะครับเอาไว้อัดก้อนเห็ดนะครับ โอ้ของนี้ก็พังแล้วครับ เดี๋ยวไปเบิ่งของนี้พี่น้องมีเห็ดบ่ โอ้ย โอ้มีนิดเดียวเองครับ นี่ครับ พอได้กินอยู่พี่น้อง โอ้นี่เหี่ยวครับ ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่เหี่ยว โอ้มันก็ออกไม่ค่อยดกนะครับช่วงนี้เพราะว่าก้อนเห็ดมันเก่าแล้วครับ ครับ นี่ครับ โอ้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเวลาอัดก้อนเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าวิธีทำก้อนเห็ดทำยังไง โอเคครับ สวัสดีครับ